จักแว่จักอยู่ไส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ อมันได้คืองามเถอะวะ
งามเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่งงามเลยแหละเอ้ย
พี่น้องเบิ่งข่อย เห็ดหยอกพี่น้องนี่สุดอก ข่อยก็งามคือกันแต่เขาก็บ่ได้ขี้ไล่เด้พี่น้องจะว่าข่อยขี้ไล่
ไปห้านบ่สันไปสระผมมีผม
บ่ซาเพียงเมื่อคืนนี่ซะตี 4:30เออนอนอันร้องเพลงจนฮอดตี 4พี่น้องฮักก็ฟื้นนี่ข่อยเมื่อยแห้งเดี๋ยวนี้
กับอันชาวหมวยเด้อพี่น้องเด้อจนจับแจ้ง
โอ้ สามวยระยาเด้ออันนางมน ข่อยสิกินเบียร์เจ้าเป็นนักร้องให้ข่อยข่อยก็ร้องเบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องให้จุเพิ่น
เฮ้ยคอยบ่
ข่อยยอมใจเจ้าเอาเจ้าให้ข่อยเป็นหมู่ข่อยก็เป็นหมู่ว่ะซะเมื่อคืนนี้ตี 4นี่ผมนี่ เออแล้วก็ม่วนบ่ผู้นี่
อยู่ได้เราได้ให้อยู่แล้วอยู่ได้ชาวหมวยได้เราบ่ได้เมื่อได้
เออก็เลย อยู่หั่นนะแล้วก็ไปบิดตำบักหุ่งมาได้เผ็ดบ่เผ็ดเออ ตำบักหุ่งนะกะจักเค็มบ่เค็มรูใส่รูไก่มื้อเนาะไปเปิดไฟหลังบ้านก็ไปตำหลังบ้านนั่นแหละ อะไรลูก
คอยบ่ไหวแล้วคอยรีบนอนก่อนพี่น้องเอ้ย คอยอยู่นำบ่ได้ดอกคอย กับนางนุกเด้อนางนุกกะ ถ้ายังแจ้งก็แจ้งได้
นั่นแหละเขาจะเรียกว่าคนใจ โอ้ยมานาจะแลนตัด โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
คอยคุง
พากันอยู่อัน อยู่ในห้องแอร์เนี่ยพี่น้องเอ้ยฮ้อนข้างนอกนะ
เห็นแว่ร้านบ่เห็นแว่ร้านบ่มน
มานะมานะ มานะจักบ่ฮู้
เออแว่นมันเสื่อมไว้อยู่ที่เนาะ
นั่นน่ะ ว้าวว้าวว้าว มานะเอ้ยมาออกกล้องน้ำนอกนั่นนี่ลูก สวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้องเมฆ ฉันชื่อเมฆ
สบายดีแล้วสบายดีแล้ว
สวัสดีครับ โอ้ยพี่น้องเกลี้ยงก่อยแท้ๆนี่ โอ้ยขาฉันฉันขาฉันฉันขาฉันขาฉัน ขาฉันฉันกับขาฉันขาฉันหัวเหม่งหน่อย เพิ่นเพิ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นแนมเบิ่งหน้าเฮา เมฆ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  เมฆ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  เอ้ย จะได้กินเขาเนาะ เราเอาไปกินเขาเนาะ
เออเดี๋ยวก็ออกไปป้อนเขาเลย
กินเขาเนาะ จะนายถ่ากินเขาทำกันกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าปิ้งไก่พากันกินไก่ตำมะหุงกินเขากันพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเปียกเด้อ กินข้าวเปียกน้ำกัน
น้องมาดากินข้าวเปียกเก่งๆพี่น้อง
หมักได้อดเลยอยู่เฮือนนะต้มให้ตลอด
ซื้อเมื่อเด้อ
เมื่อไปเดี๋ยวคอยสิซื้อเมื่ออยู่เฮือนเบิดแล้ว มาค่ะพี่น้อง ก็น่าไปซื้อมาให้แต่มื้อเช้าเพิ่นหากระฟื้น สอดแจ้งเมื่อคืนนี้
มันก็พูดอยู่ค่ะ
สอดแจ้งพี่น้อง
พอดแข่งกับสาวมวยเนาะ
สาวมวยอยู่เป็นหมู่สาวมวยเราม่วน เขาก็เป็นนักร้องพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็อยากอยู่เป็นหมู่อยู่ก็ละยาก น้องเมฆน้อง
มาหน้าก็อยู่กับอีแม่กินเด้อลูก มันบ่ว่าใส่พริกดอก มาค่ะมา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 กินน้ำกัน ข้าวเปียกหมูกรอบได้
บ่ได้อยู่ซื่อๆอันนี้ก็ได้มุนซ้ายมุนขวาอยู่
คือบ่มีกะปิให้ด่ะ
เอามาให้นึกว่าหมักถั่ว กะปิเขามีนะ เว้ยอันกระปุก
เบิดแล้ว
นะ เบิดบอก ในถุงนี่นะมูนะ นี่ถุงเครื่องปรุง
เขาก็ให้มานั่นเปล่า กินลูกจักกินสดกิน กินน้ำก่อนเลือดนี่ตักไปเลย บ้านเมฆน้องต้องขาวน้องเมฆ สิ้นเหี่ย
เพิ่งก็เด้อไผเขาหัวเด้อ
เก็บออกไป อย่าเล่นอย่าเล่นแม่บ่ให้เล่น คนมีหยังจะบ่กินตอนกินหยังนะโอ้ยเมื่อยทำเด้อ เอาหิมกิน กินดีๆ เออปลาลุงกินน้ำมาเด้อปลาลุงเอ้ยมากินน้ำน้องมะนาวเด้อ แซ่บๆ น้องมะนาวกินข้าวเปียกแซ่บแซ่บ
กินบ่กล้วยมานะ มานากินกล้วยอยู่บ่
กินอยู่ไหน กินอยู่บ่ปันได้ดอกบ่กินดอก แม่นยังเดี๋ยวนี้
คันกันมาเกาให้มา คัน
แม่เอาน้ำให้ มาแม่เป่าให้มาแม่เป่าให้มันยังแล้วมา
เออเป่าจังแล้วเนาะ
หาย เช้าแล้วเช้าแล้วลูกเอา กินค่ะกินบัดนี้ กินข้าวเปียกเนาะแซ่บว่าสิ
ตะแพงแท้ใส่สุดนี่เว้ย งามแท้มานานี่ มานานี่สวยจังเลยยุ่งแท้ๆได้หมดเลย
ยุงบ่
ยุง
บ่พอแล้วเพิ่นจังคัน
ยุง
บ่ต้องตักให้แม่ดอกบ่ต้องตัก
บ่อยากแล้วบ่จักอิ่มแล้วบ่จัก คันอีกแล้ว
แซ่บแซ่บว่าสิ
กินแล้วมอบให้แม่แล้วบ่กินแล้ว
แซ่บแซ่บบ่ ตักกินนี่อ้าปากนี่อ้า อ้าลูกอ้าอ้า อ้าปากอ้าอ้า อร่อยจังเลยค่ะ
จักสิซื้อ
ไม่ต้องทานมึงกิน อยากจะซื้อเองไม่อยาก <laughs> เป็นเด็กน้อย <laughs> แล้วอยากหันอยากหนีจะหาซื้อกินเอง
มาก็สิว่า บ่เลี้ยงนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราบ่เลี้ยงแล้ว สองสามมื้อมาเนี่ย มันก็อิ่มแล้วหมูก็โต 25 โล <laughs> เดี๋ยวจะกระดูก กินคักกินแน่อิ่ม
เดี๋ยวกินตำทะเลนะ กินบ่
เจ็บแข้วพี่น้องเอ้ย ข่อยเดี๋ยวนี้ พยายามยังพยายาม ปวดฟัน ปวดขึ้นมาหอนเหงือกเลย ลืมเอายามา มาพี่ก็มาเปลี่ยนยาสีฟัน เปลี่ยนแล้วเหงือกบวม ใส่คอนเกตบ่ถืก เหงือกบวมแล้วปวดฟันเลยบัด
อุ้ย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  ซื้อมาเลยเด้
ซื้อมาแล้วหักกระทูสองเถื่อเลยจ้ะ กินลูกกิน อ้าปาก อ้ำ นี่กินคือแม่นี่ แม่สอนนี่ นี่ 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 ดู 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 มานะเอ้ย
ทางกลางแข็งมากล้วยมึง
อันนี้มันหน่วยกระดานโอนเอ้ย มันก็บ่เป็นจังซี่ดอก ทำกล้วยธรรมดาน่ะ อันนี้มันหน่วยกระดาน ก็บ่กินมันแล้วมันแข็งน่ะ เอาหน่วยใหม่มากิน เปียกนี่แซ่บอีหลีเนาะ ข้าวเปียกนี่ บ่ได้ปรุงก็แซ่บ ใส่น้ำปลานิดเดียวนี่ก็แซ่บดอก มึงพี่น้องเบิ่ง น้ำมันนัวมันยังดอก เอื้อมทีนะ
บ่กินถั่ว จะกินน้ำโต น้ำกินน้ำไม่เอาน้ำให้กิน
น้ำแข็งนะบ่ต้องซื้อเด้อ ข่อยหยัดอยู่เต็มช่องฟิต
ไปซื้อเช้าชามถุง
โอ้ยซื้อเห็ดไปจ้าน้ำแข็งเลย แม่นยังแม่นยังเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งให้ เกาให้ก่อนเด้อพี่น้อง เป็นอันยากเบิด มองจะขั้นมองไหน นั่นเฮาเกาให้ดู
แซ่บบ่
ซื้อพัดลมหน่วยใหญ่ๆโอนมาตั้งหลังบ้านนี่พัดบุ่มโลด แซ่บได้กินไหม กินอยู่
ม่วนใช่เลยนะ
มันบ่มีกะปินะ
กะปิเฮือนชาวน้อยขายอยู่ ก็แต่น้ำมัน สั่ง ถั่วก็ยังเอาขึ้นมา
ไปเล่นน้ำแม่น้อยมากหนึ่งก็
บ่
ล้นเจอ มันน่าดื้อเลยมาก
จะไปจ่ายค่าเบียร์บ่
จ่ายค่าเบียร์
เท่าไหร่ฮะ แสนปลาย
300,000 กว่ามั้ง สองลังกว่า
แม่นบ่ คือว่าหกแก้วก็อยู่อัน เอากินในตู้เย็นนี่หกแก้ว
เอา ก็ไปเอามาเห็นแล้วซะ สอง ตอนแรกก็ให้ไปเอามาอีกหก ก่อนหกก่อนของเฮาต่างหาก หก เดี๋ยวสองก็ไปเอาอีกหก แล้วก็ยกมาอีกลังหนึ่ง ก็บ่ฮู้แล้วเขาว่าสองลัง จดไปกับตามนั่นแหละ
ถืกเนาะ กินนะก็เมาจนนะยังบ่กิน ยังเหลือตั้งหกแก้วมายามเช้า
เขาว่าข่อยบ่กินเบียร์ เจ้าอยู่ได้จังใดวะสมมุติ เอ้า อยู่ได้ได้คนกินกาแฟ เออ กาแฟสดอะมันดีดแท้
อยู่หลังกล้องเด้อเพื่อนเอ้ย เนี่ย อันเนี้ยกับมีดเด้อ
ใครจะนั่งให้ซื่อๆ ใครจะนั่งนิ่งอยู่พี่น้อง อันย่อมันกินอันสิขึ้นโต๊ะ อย่าได
ย่องบ่ได้
อยู่นำข่อยบ่ได้คืออยู่นำแม่เฒ่ามอนได บ่ได้จะปีนขึ้นโต๊ะแต่นั่นได เด็กน้อยมันดื้อพี่น้องเอ้ย บางคนว่าโอ้ยสมาธิสั้น อันนั้นอันนี้แล้วสิเป็นอะไรก็สร้างเถอะพี่น้องลูกข่อย ข่อยแพงคือเก่าหั่นแหละ ดื้อกับลูกข่อย ขี้ร้ายกับลูกข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจตามนั่น ไปหาหมอปุ๊บบ่ได้ดีปั๊บเลย หมอก็บ่แม่นเทวดาพี่น้องเอ้ย แต่พาปรึกษาเขาได้ก็ปรึกษา มีแต่ว่าไปหาหมอเด้อ พาลูกไปหาหมอ พ่อกับแม่เลี้ยงลูกบ่เป็น ไปอยู่ บ่อยากไป ให้ลูกเป็นบ้าก่อนจั่งสิพาไปพี่น้องเอ้ย ลูกบ่ได้เป็นบ้าก็บ่ได้พาไปดอก ปกติดีอยู่ เพียงแต่เด็กน้อยมันดื้อ มันก็ปีนหั้นปีนนี่ธรรมดาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ